ครับนะครับ วันนี้นะครับ ก็พาเจ้าเสือดำนะครับ มาให้ชมสภาพกันอีกรอบนะครับผม ก็ เช็คเป้าวันนี้นะครับ เมื่อเช้านะครับ วันที่ยี่สิบสี่นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นะครับ อันนี้ก็ เอามาให้ชมสภาพนะครับผมนะครับ ไก่สิบสี่เดือนนะครับผม นะครับ หนุ่มไหมไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวตีข้อให้ดูนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เจ้าเสือดำนะครับ อาทิตย์หน้านะครับ วันที่หกนะครับ ก็ ฝากไปเชียร์กันด้วยนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไก่เบอร์แข้งของสอสนั่นนะครับ อาจจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ที่อื่น ไก่เสียงดังฟังชัดนะครับ แข้งดีของเขานะครับ แต่ของสอสนั่นนะครับ ไม่รู้จะแข้งดีแบบไหนนะครับสอสนั่นต้องตีไก่มีอาการนะครับผม ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่หกนะครับ ได้ชมกันนะครับ ไก่เบอร์แข้งนะครับ รูปแบบไหนนะครับ จะมีดีรูปแบบไหนนะครับ ก็ เห็นลือกันนะครับผม อะไรก็ช่างนะครับผม นะครับ ไก่แต่ละตัวนะครับ ผมก็มองว่าตัวนี้นะครับ เตะมานะครับ ไล่ไล่แข็งมานะครับ ตั้งแต่ชนมาก็มีแต่ยกเดียวยกกว่านะครับ ยกเดียวยกกว่าตลอดนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ตีไก่รูปแบบไหน ไก่เดือยยาวนะครับ ไก่ลูกถ่าย ก็ ป่วยกับแข้งนะครับผมป่วยไปกับแข้ง นะครับ ก็ไม่รู้จะแข้งดีรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ ก็ฝากติดตามนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไก่ไปวัดกันที่สนามนะครับ ก็ เก่งรูปแบบไหนเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ไก่แต่ละตัวนะครับ ส่วนแต่ละตัวนะครับไม่เหมือนกันนะครับผม ส่วนแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับและอีกมุมมองนะครับ ไก่สามยก ทำไมว่าไก่ตีขนาดนี้ทำไมตีแค่สามยกนะครับ ไก่หาคู่มาตั้งนานทำไมตีสามยกเราแกล้งสามยกนะครับ แต่สามยกเนี่ยคำว่าสามยกนะครับ ยกละยี่สิบห้านาทีนะครับ ยกยี่สิบห้าเนี่ยมันมันไม่เหมือนยกยี่สิบนะครับ คำว่ายี่สิบห้านี่คุณ ถ้าคุณเนี่ย ร่างกายไม่เต็มร้อยนะครับผม เสร็จแน่นอนนะครับผม ไม่ว่า จะคู่นี้หรือคู่อื่นนะครับ ถ้าเตะยี่สิบห้านะครับ ร่างกายไม่ดีนะครับ บอกเลยนะครับคำว่ายี่สิบห้านาทีนะครับ ยี่สิบห้านาทีมีผลนะครับ เนี่ยไก่ก็เลย บอกว่านะครับสามยกเนี่ย มัน มันหนักก็คือหนักยี่สิบห้านาที นะครับอย่างผมไม่หวั่นอยู่แล้วนะครับ ก็เตะแต่ยี่สิบห้า สามสิบนาทีตลอดนะครับ อยู่ในฟาร์มนะครับ ไก่หนุ่มนะเตะครั้งแรกก็ต้องยี่สิบห้า สามสิบนาทีนะครับ ถ้าไม่หอบต้องสามสิบ สามสิบห้านาที นะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเจ้าเสือดำนะครับผม